โอเคนะครับ เคสนะครับ WASUPHOL นะครับ กระสุนปริศนาครับไฮยาเตะครับ DEWWY อเลสเตอร์ครับ ตัวช้ำเลยเนี่ย ATARASHI ครับ เซลฟิสครับ ลิกเตอร์กระตุกจิตกระชากใจครับผม วีล่านะครับ Fixcase นะครับ ปั้นคีล่าครับ Nicole วันเดอร์วูแมนครับโอ้ยมาเป็น offlane นะฮะ ปั้นเล่นป่านะครับรอบนี้นะครับ จาว่านะครับซูเปอร์แมนครับ ไวโอเลตครับ ดูดคอครับผม ลืมลงเมื่อคืนดู stream จนหลับ บ้าเขาให้ลงตั้งแต่วันจันทร์แล้วครับ เอ้ยตั้งแต่วันอังคารแล้วฮะ เอาละฮะเกมเริ่มแล้วสำหรับตานี้ครับ ตอนนี้คะแนนนำอยู่ที่ 1-0 นะครับสำหรับของทีมสีแดงนะครับ ทีมสุดโก้โอริโอ้5บาทนะฮะ ลองดูครับว่าตานี้ทีมสีน้ำเงิน ATARASHI นะครับ เซมากุเตะจะตีเสมอได้หรือเปล่าลองมาดูนะฮะเกมเริ่มแล้วฮะ ดูจากแผนการยืนตรงนี้นะดูแล้วเหมือนจาว่าจะได้อิสระการเล่นเช่นเคยนะครับเหมือนตาเมื่อกี้ที่เขาเล่นลิกเตอร์ไปนะฮะ แต่ลองดูครับว่าในทีมของทีมสีน้ำเงินเนี่ยเมย์จะเดินกับ sup หรือเปล่าครับตรงนี้โดนหลุมมาก่อนเลยโอ้ย Javaman จะได้เอาสักหน่อยครับยังไม่มี skill 2ด้วยฮะยาเตะตรงนี้ดูเหมือนจะเอา Purify มาทำให้ไม่โดนกด love นะโอ้เกือบโดนวิล่ากด love ไปแล้วฮะอีซี่กระสุนปริศนาเกือบโดน first blood ไปครับ แต่ยังรอดอยู่นะดีนะที่เอา Purify มา โอ้ตรงนี้มาโอ้โดนเหยียบไปก่อนครับต้อง retaliate ออกมาลิกเตอร์ตรงนี้จะรอดหรือเปล่าครับยังแลนออกไปได้ครับ ซูเปอร์แมนบินมาตรงนี้ได้เวลาป่วน ATARASHI โอ้ยังพันนี้เก็บไปได้ครับ ATARASHI ตอนนี้มี buff แดงเหนียวดืดโอ้เหนียวดืดอย่างนี้จะรอดหรือเปล่า ATARASHI แล้วก็ first blood ครับเป็นกระสุนปริศนาเก็บไปได้ครับโดยไฮยาเตะ เยี่ยมฮะเอาละฮะ first blood ครับเปิดสวยครับตานี้ และเป็นกระสุนปริศนาที่ได้โอ้เดฟโบสวยงามนะเหยียบโดนเต็มๆว่าดูดคอครับโอ้เกือบตายไปครับต้องกด recovery ออกมาก่อนนะWASUPHOLก็เกือบตายเหมือนกันนะโดนป๊อปยิงไป1เม็ดนะ ตรงนี้คีล่ามาก่อนครับเลเวล4เหมือนกันครับโอ้ต้องกด Fading Phantom วิ่งหนีออกไปฮะ Javaman โอ้ย ATARASHI รอยิ้มอยู่ตรงนี้ครับเห็นอีกแล้วจะได้เดดฟอร์มาผมอีกทีหรือเปล่าตรงนี้กดพันนิดไปยังไม่ตายดูดคอพยายามที่จะยื้ออยู่และเป็น ATARASHI โอ้ยังรอดลงไปได้มีฮิวมาช่วยได้ครับโอ้สวยงามครับแล้วเป็นไฮยาเตะที่เก็บคีล่าไปได้ครับ2ตัวเรียบร้อยไปเลยตรงนี้มีลิกเตอร์มาตรงนี้ข้างล่างเป็นไฟ5ครับผมจะได้เข้าไปหรือเปล่าDEWWY วางสติ๊กเกอร์ไปก่อนจะได้ยิงป้อมไหมฮะโอ้ตรงนี้ครับ ปา shuriken toss ไว้ก่อนนะสำหรับไฮยาเตะ ทำ damage ได้ดีเรื่อยๆครับ Nicole ตรงนี้เอาเลยครับได้ fighter กดบาสเลล submission ตรงนี้มี ulti นะครับสำหรับไฮยาเตะโอได้จี จับอย่างนี้สวยงามคูณนายบิดเรียบร้อย ultimate ครับ ไม่เสียDEWWYไปด้วยนะสำหรับจังหวะนี้ 3-0 ครับเป็นของอีซี่กระสุนปริศนาครับสวยงามจริงฮะ เอาเลยฮะ ตานี้ไฮยาเตะมาแล้วครับ เป็นหนึ่งใน carry ที่ดีที่สุดสำหรับเพจนี้หรือเปล่าครับสำหรับกระสุนปริศนาครับตานี้ก็จะได้ทดสอบ ตาเมื่อกี้สามารถทำ damage ได้ดีแล้วนะครับสำหรับเอลสูแต่ว่ายังไม่มากพอที่จะชนะได้ฮะATARASHI สามารถเก็บไปได้ครับ Spirit Sentinel ฮะ โอ้ Nicole ได้กดลิกเตอร์อย่างเอาตรงนี้ไหลมาสี่ตัวอ้าวยืนได้ยืนยิ้มอย่างนี้เรียบร้อยครับ Fixcase โดนไปโดนผลักเขาป้อมไป Javaman ตรงนี้พยายามที่จะวิ่งอยู่ เครื่องตกไปก่อนพยายามที่จะดันอยู่ Javaman เลือดตรงนี้เหลืออยู่แค่2ข้อครับ โอ้ ATARASHI ฮะ มาอีกแล้วครับตรงนี้จะได้จีไปก่อนแล้วก็ เกือบได้ Death from Above อีกสักครั้งหนึ่งฮะ มาเลยครับ ATARASHI ฮะตรงนี้ครับ เงินมาที่ 1,800 เลยนะสำหรับคีล่าก็ 1,800 เท่ากันครับแต่สิ่งที่แตกต่างคือ carry ฮะ ตรงนี้ดูดคอมีตังอยู่ 1,500 นะแต่ไฮยาเตะล่อไป 2,400 เลยครับแล้วตรงนี้ก็น่าจะได้เอพิโซดากอนเคดัสอย่างไม่มีปัญหาอะไร โอ้ฟาร์มใหญ่เลยฮะกระสุนปริศนาตอนนี้คือได้เปรียบเลยฮะ ตอนแรกคือถ้าเป็นปกตินะฮะถ้าไม่มีเคสนะฮะไวโออาจจะได้ Tactical Fire ยิงกดไฮยาเตะไปเรื่อยๆนะครับด้วยระยะที่การยิงที่มันไกลกว่า โอ้ตรงนี้จ่าว่าเหยียบสวยฮะโอ้โหWASUPHOLโดนไปครึ่งหลอดเนี่ยเจ็บเหลือเกินครับเคสตัวนี้ เจ็บครับแรงจังครับ โอ้DEWWYครับระวังครับเกือบโดนปั้นไปแล้วฮะโอ้พยายามที่จะมาเวทแล้วฮะ Nicole ครับ ได้ฟอร์มโบเหยียบโดนเต็มๆ Nicole อีกแล้วครับมี buff แดงแต่ไม่ตามต่อ ขอบคุณสำหรับการช่วยเหลือฟาร์มนะฮะ thank you นะครับ Nicole อาตาไม่ได้กล่าวไว้ครับเรามาดูตรงนี้คูดได้บิดเข้ามาตรงนี้จะโดนหมดหรือเปล่าเนี่ยหัวกด Purify ไปด้วยโอ้ใช้ combo ทุกอย่างหมดแล้วฮะโอ้ Shuriken Toss มาตรงนี้ยังกดแช่แข็งออกไปพยายามที่จะยิงปั้นอยู่แต่ยังไม่ตายแล้วก็เรียบร้อยตายไปซูเปอร์แมนตายไปคีร่าก็ตายไปเหมือนกัน6-0จะได้เดฟอลบอลอีกทีหรือเปล่าพยายามที่จะตามอยู่ATARASHIเรียบร้อยเก็บไปได้ครับแล้วเป็นDEWWYหรือเปล่าที่เก็บไปได้สวยงามครับอย่าพยายามต่อเดฟอลบอลโดนไป Fixcaseเรียบร้อยตายไปอีกตัวหนึ่งครับ4ตัวเน้นๆนะ จะ5เลยเปล่าบาสเลลซับบิชาตรงนี้ที่โคพยายามที่จะกันป้อมตรงนี้ให้ได้ฮะไม่ได้ครับตรงนี้มาเวทฟ้าเอาใหญ่เลยครับATARASHIคึกคักเลยครับตานี้ คึกคักเลยครับโอ้โหป้อมล่างคีบเข้าซะด้วยครับมีซูเปอร์แมนตัวเดียวจะกันได้หรือเปล่าATARASHIมาช่วยกันและแน่นอนครับป้อมล่างเก็บไปได้ก่อนครับสำหรับทีมสีฟ้าครับ8-0นะ เอาเลยเว้ย โอ้ดูจริงๆครับสำหรับทีมATARASHIตานี้มาดุมากฮะ โอ้ทำได้ดีฮะ เงินรวมของทีมนำไปแล้วถึง 3,000 ครับโอ้ตรงนี้มายืนยิ้มลองดูยิ้มที่มุมป่าแล้วก็บดมาเอาเดฮันเตอร์งัดไปลิเทอร์อิเลตใส่อีกยังไม่ตายครับ โอ้ damage ยังไม่พอครับขาดเป็นนิดเดียวนะถ้าอย่าเตะคุณนายบิดนี่น่าจะมันแน่นอนครับจังหวะเมื่อกี้ แต่ยังไม่มี Purify นะครับยังไม่ใช้ครับค่อยๆเล่นไปครับใจเย็นๆใช่ไหม หมายมั่นที่จะเอาป้อมกลางให้ได้หรือเปล่าวางสติกเกอร์ให้เป็นสีชมพูไปก่อนนะเดี๋ยววีฮะ ไหลมา3ตัวตรงนี้ยังไม่ได้มีการบวกอะไรฮะ WASUPHOL ครับยังไม่ได้ใช้ ulti งดงามเลยนะฮะ แต่ตอนนี้มีอาตากับไฮยาเตะนะต้องบอกอย่างนี้เลยที่แบบเดินเกมได้แบบดีมากจริงๆฮะแล้วตอนนี้อ้าวโดดไม่ข้ามคือตรงนี้พยายามถ่ายป้อมไปก่อนโอ้กดมาแล้วครับเมตาโบโลซิส โอ้โห เมตามอร์โพซิสครับผม พูดผิดนิดหน่อยครับต่อไปครับโอ้ตรงนี้มาเอาเดฮันเตอร์เข้ามาครับเวล7เวล10ผมก็สู้ครับตุกจิตช่างใจฮะ แต่ทำได้แค่ไล่คีล่าออกไปครับยังไม่มีอะไรไปมากกว่านั้นเนี่ยตรงนี้จะได้หรือเปล่าได้จีไหมฮะ DEWWY ครับได้ช็อตได้โอ้เดนบอลโบสวยงามเหยียบได้2ตัวแต่ยังไม่มีอะไรไปมากกว่านั้นเนี่ย DEWWY มี ulti อยู่นะครับรอที่จะจับใครอยู่สักคนหนึ่งขอแค่สักคนที่เดินมาอยู่ในระยะ อ้าวเลยฮะแต่ตรงนี้กระสุนปริศนาครับโอ้กดไฟเดี๋ยวโฮไปครับไม่รู้จัดการได้หรือเปล่าเบสบอลมาจากด้านหลังครับสวยงามว่าตาลชีพยายามที่จะไปหรือเปล่าโอ้โหมีกดเลิฟหนึ่งทีฮะ ยังพยายาม save เพื่อนไปได้ครับวีล่าตัวนี้ครับโอ้เรียบร้อยโดนจับแล้วครับขูนายบิดเข้าไป ultimate เก็บไป DEWWY ครับเป็น DEWWY ที่ได้ครับ Javaman พยายามที่จะปักเข้าไปในป้อมครับแต่มันไม่ได้ครับเป็น ultimate ของ ATARASHI ฮะ ไม่พอจริงๆครับ damage ไม่พอจริงๆครับแล้วตรงนี้คืออ้าวมีป้อมยิงอยู่ครับ DEWWY โดนป้อมยิงจนตายไป shutdown เป็นของคีล่าแล้วตรงนี้เมตาโบโพสิตครับโอ้บาสเลลซับมิชันตรงนี้เข้ามาก็สวยงามจริงทำได้ถึง3ตัวแต่ยังไม่มีอะไรไปมากกว่านั้นเนี่ยเสียเลือดป้อมไปถึงเกือบหมดหลอดเนี่ย ตายไปถึง2ตัวด้วยกันครับแต่ว่าแรก DEWWY เป็น first blood แรกไม่ใช่เป็น first blood จริงครับต้องบอกว่าเป็นไข่แตกจนได้ครับสำหรับทีมสีแดงฮะ เอาละฮะเราอาจจะได้เห็นเกม3จริงๆครับ โอ้โหเดินเกมไม่หยุดไม่หย่อนเลยครับตานี้8นาที8นาทีฆ่าไปถึง13ตัวครับอย่างตาเมื่อกี้8นาทีแค่5ตัวเองนะ ตานี้8นาทีล่อไป13ตัวฮะ เดินเกมอย่างสุดๆจริงๆครับสำหรับATARASHIและ DEWWY และฮายาเตะ โอ้โหฮายาเตะตอนนี้ 6,200 เข้าไปแล้วฮะ ไวโออาจจะต้องรอโอมิอาร์มอีกสักนิดหนึ่งใช่ไหมครับ ตอนนี้ยังลิงไม่ค่อยแรงครับเพิ่งได้ตัวคีฟเซนติไปแค่ชิ้นเดียวเองกระโดดเหยียบมาตรงนี้สวยงามครับโดนปั้นเต็มๆครับแล้วตรงนี้บูเหมือนจะไม่รอดเอาสล็อตเก็บไปได้ครับ ATARASHI อีกแล้วครับ406เข้าไปแล้วฮะ โอ้กดสติกเกอร์ใหญ่เลยฮะชื่นชมครับชื่นชม เกิดจัดเลยครับฮายาตอนนี้นึกว่าโปลีครับถ้าเสมอโคตรมันแน่นอนครับสำหรับเกม3ผมขอดูหน่อยเถอะ โอ้โหเปิด Dark Slayer เลยครับ คือแบบ ไม่หยุดไม่หย่อนจริงๆไม่เบรกเลยไม่ผ่อนคันเร่งเลยครับสำหรับทีมสีน้ำเงินตอนนี้ครับต้องการที่จะเอาสกอร์คืนมาให้ได้แน่นอนเนี่ยตรงนี้เก็บเกตมาเต็มเลยครับ WASUPHOL พร้อมที่จะบวกแน่นอนนะจะมีคนมาทำ wave นี้หรือเปล่าฮะ ปล่อยเดรกมาที่เลนบนนะครับ ยืนยิ้มกัน5ตัวโอเข้าไปจับตรงนี้แน่นอนแล้วคนแรกที่ตายไปเอาฟิกเกตจะไม่ตายเอาเรียบร้อยโดมิเนติ้งเรียบร้อยเก็บไปก่อนคีร่าจะกระโดดเข้าไปข้างหลังคือมันยังไม่ตายปัตตุนี้อยู่ในวงล้อมกลางลงตีนแล้วก็ยังเอาตัวรอดไปได้ โอเคเคสเข้าไปถึงข้างในดูเหมือนจะพยายามรับ damage ให้เพื่อนแต่ก็ยังไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นโอ้ตรงนี้ต้องพยายามที่จะมาป้องกันครับ Javaman พยายามที่จะหาความแตกต่างให้แก่ทีมให้ได้ตรงนี้ตายไปถึง1ตัวแต่ว่าข้างล่างโอ้พี่จับไปอีกแล้ว DEWWY ตรงนี้ป่วนจริงๆครับสำหรับ DEWWY อเลเตอร์ตรงนี้เขาตายไปเหมือนกัน Nicole พยายามที่จะฆ่าไปได้แล้วก็ทำได้ครับมีคู่ได้เบนเข้ามาเรียบร้อยโอ้สวยงามจริงๆครับเก็บไปได้ถึง2ตัวครับตายไปถึง2ตัวเลยทีเดียวโอ้ตรงนี้บาไลเข้ามาถึงข้างในเรียบร้อยได้ครับการเสียสละของไฮยาเตะจะไม่สูญเปล่าจริงๆถ้าตรงนี้คือเก็บไปได้และเขาก็สามารถป้องกันเขาสามารถทำลายบาเล็กตรงกลางไปได้และยังมีเด้งอยู่ข้างบนอยู่เหลือแค่ 2,500 จะเข้าไปเลยโอ้โหโค้งทีหนึ่งลดลงไปถึง 2,000 ในปอบอลเหยียบฟิกเกตไปอีกทีเรียบร้อยตายไปครับโอ้จะจบเลยหรือเปล่าครับเหลือจาว่าเกิดมาพร้อมปั้นอีกทีหนึ่งฮะ หมดครับโบเลยฮะกำแพงแตกเรียบร้อยครับจังหวะนี้ บิดอย่างเดียวครับระวังลูกสูบติดครับไม่อยู่ไหมครับหยุดไม่อยู่แล้วจังหวะนี้ครับดูเขาครับ ATARASHI ครับเหมือนคุ้มคลั่งครับเลือดขึ้นหน้าเลยฮะ ไม่บุกไม่หยุดไม่หย่อนเก็บ object ไม่หยุดไม่หย่อนสร้างความได้เปรียบแก่ทีมไม่หยุดไม่หย่อนจริงๆ 35,000 เข้าไปแล้วฮะโอ้โหไฮยาเตะจังหวะคูนายบิดแล้วก็ Purify ไม่คิดสวยงามจริงๆและยัง dash เข้าไปฆ่าได้อีกหนึ่งตัวครับได้ไป double kill ครับ ถึงแม้จะตายไปครับแต่เขาจะสามารถสร้างประโยชน์ให้แก่ทีมทำให้เก็บป้อมบนไปได้และตรงนี้เข้ามาเหยียบเดนป้อมบนเหยียบไป2ตัวซอมบี้ซอมบี้ชันเสนอซอมบี้ชันเหยียบเข้าไปตรงนี้คือยังไงต่ออูนัวพยายามที่จะดันอยู่ Javaman สวยงามจริงๆโอ้เก็บไปได้2ตัวแล้วตรงนี้ได้ป้อมไปครับแล้วคุณได้บิดเข้ามาเรียบร้อยได้ไปอีก2ตัวตรงนี้พยายามที่จะจับอยู่อ้าวเรียบร้อยโดนป้อมตีไปแตกครับ โอ้ได้แค่ป้อมครับแต่เสียไปถึง3ตัวครับเหลือ DEWWY อยู่คนเดียวโอ้โหวางสติกเกอร์ได้ฉลาดจริงๆฮะโอ้ DEWWY ครับพยายามที่จะจุ Javaman อย่างนั้นโอ้เจ็บนะ Javaman ใครจะอยู่ใครจะไปเรียบร้อยครับเป็น DEWWY ครับที่สามารถเก็บไปได้ซุปเปอร์แมนฮะ โดยการวาง skill ที่โอ้โหต้องบอกนะว่าใช้มันสมองล้วนๆ ต้องบอกเลยว่าใช้มันสมองล้วนๆในการกดวาง skill นะฮะการดักเอาไว้ว่าเขาจะวิ่งเข้ามาใส่ตรงไหน เขาจะเข้ามาตรงไหนวาง skill ไว้ตรงนั้นครับ DEWWY ทำได้ดีครับ damage ของเขามากพอที่จะฆ่าซูเปอร์แมนโรมมิ่งของ Javaman ไปได้ฮะยังไม่มีเลยครับการ แม้แต่ทรอยหรือแม้แต่ไกอาร์ standard ที่จะป้องกัน damage เวทเอาไว้โอ้โหกลับมาเอาดาสลิเยต่อเลยการบุกหยุดไม่หยุดไม่อยู่จริงๆครับสำหรับทีมนี้ATARASHI เอาอีกแล้วครับการเงินของเขานี่ 9,000 ส่วนไฮยาเตะนี่ 9,400 ฮะ ใจเย็นๆไม่ต้องรีบพูดครับไม่ได้ครับมันเป็นสไตล์ครับมันเป็นสไตล์ครับ ต้องแรปเท่านั้นครับสำหรับผมนะในการพากย์แบบนี้ เอาแล้วฮะ ขออภัยครับ ตรงนี้ปั้นเห็นแล้วฮะเอาสักตัวหรือเปล่าเอ้าโหเป็นไฮยาเตะที่โดนอุ่นเกือบตายไปฮะ โอ้โหจะต้องถอยก่อนเลยหรือเปล่าครับ เดรกยังอยู่เลนล่างนะยังไม่ได้ปล่อยนะครับเรียบร้อยปล่อยเลยฮะ ยังดีนะครับที่ยังไม่ได้ปล่อยครับโอ้ไฮยาเตะโดน burst ไปทีนึงเกือบตายเหมือนกันนะ นั่นแสดงให้เห็นแล้วครับว่าคีล่าตอนนี้ damage ก็จัดจ้านในย่านฝั่งธนอยู่เหมือนกันเนี่ย จะเสียไปเลยหรือเปล่าครับสำหรับเดรกตัวนี้ เอาเลยฮะ เหลือบาแหลกเดียวด้วยนะครับตอนนี้ครับ เสียไม่ได้เลยครับไม่งั้น mega creep มาแน่นอนครับถ้า mega creep นี่อัตรา โอกาสในการพลิกเกมนี้แทบจะเป็นศูนย์ เดรกเหลือเลือดอยู่3ข้อครับมาพร้อม creep ที่น่ารักอีก1ชุด โอ้ตรงนี้มาได้สักทีหนึ่งครับโอ้เมตาโมโพสิตครับเข้ามาก่อนเรียบร้อยบาเหล็กแตกไปสวยงามจริงๆข้างหลังก็ตายไปก่อนครับต้องซูมเข้าไปกันดูเลยทีเดียวก็โดดเหยี่ยวเข้าไปอาราธาชีก็ตายไปก่อนครับแลกกันไปคนละหนึ่งครับ แต่ได้บาเหล็กสุดท้ายไปเรียบร้อยฮะไม่มีปัญหาสำหรับทีมสีน้ำเงินครับ การตายของอาตาไม่ได้ทำให้ทุกอย่างมันเสียเปรียบไปมากกว่าเดิมเพราะว่าเขาได้ mega creep มาอยู่ในมือที่เรียบร้อยครับส่วนปั้นตรงนี้จะโดนลิกเตอร์งัดหรือเปล่าครับต้องมาเลเทลิเอตยังมีกดแช่แข็งอยู่จะพยายามงัดไหมฮะโอ้กดมาเอาเดอะฮันเตอร์มาแต่ว่าไม่มีต่อเลยฮะ โอ้มาอีกแล้วครับคู่เดิมเลยครับ DEWWY กับซูเปอร์แมนฮะ โอ้อยากเห็นจริงๆครับ rematch เมื่อกี้กันหน่อยไหมนี่ไงครับโอ้โหโดนให้มันเป็นสีชมพูสักหน่อยเรียบร้อยฟิกเกอร์ก็ไปจับตรงนี้พี่ damage ตามมาไหมครับยังไม่มีครับแต่บาเซเลซัมบิชันไปช่วยก่อนครับสำหรับที่โค โอ้โห ยังครับยังไม่มีอะไรไปมากกว่านั้นครับเมื่อกี้ DEWWY ตัดสินใจที่จะ flicker แล้วก็จับ Magic Poison Poison Prison Poison Magic Prison โอ้ยตรงนี้มันกระสุนปริศนาโอ้โดนตายไปก่อนดูเหมือนว่าจะมีกองเกิดว่าฟื้นขึ้นมาตรงนี้พยายามที่ชูริเคทอนแล้วพยายามที่จะฆ่าไปได้แต่ยังไม่มีใครตายมาก็เดฮันเตอร์เข้ามาข้างหลังคือเรียบร้อยเก็บปั้นไปได้หนึ่งตัวสวยงามครับสำหรับลิกเตอร์ครับเรามาดูตรงนี้ที่คนจะเอาชีวิตรอดเป็นยังไงฮะโอ้ตรงนี้เข้ามาถึงข้างในยังมี Metamorphosis อยู่สำหรับ WASUPHOL นะครับตรงนี้เดฟอร์โบเข้ามาสวยงามจริงๆตรงนี้ Fixcase อาจจะต้องรอดไปได้กดเลิกเข้ามาหนึ่งทีเอ้ยจับสวยงามจริงๆครับดูดคอตายไปตรงนี้ไม่มี carry ที่จะยิงแล้วตรงนี้ Metamorphosis โอ้ตัวใหญ่เข้ามาจริงๆครับสำหรับ WASUPHOL เนี่ยไม่เหลือเลือดเลยครับตรงนี้พยายามที่จะตีป้อมไม่จบเกมเลยหรือเปล่าว่าสบายให้เตะเลือดหรือครึ่งหลอดตรงนี้เพื่อนทุกอย่างทำแทงกันทุกอย่างแล้วแต่คิวยังไม่เข้าคิวก็เข้าแล้วแน่นอนครับจบเกมไปฮะ และเป็น1-1จริงๆด้วยครับเป็นชัยชนะของทีมสีน้ำเงินตอนนี้ เซมากุเตะทำได้ครับ โอ้โห ไม่ต้องสืบครับ25-9ครับ ม้วนเดียวจบ ATARASHI ครับ12-7 7-32ครับ damage 29.6% 120,000ครับส่วนไฮยาเตะก็ทำได้ดีครับกระสุนปริศนาครับ12-8ฮะโอ้ยคะแนนเท่ากันเลยนะ12.7ครับ DEWWY ก็สุดยอดเหมือนกันนะครับ5-2-14ฮะ Magic Prison ของเขานี่ หรือแม้แต่สติกเกอร์ของเขานี่ สามารถป่วน Javaman ได้สุดๆไปเลยนะไม่ใช่แค่ Javaman นะ ล็อกทุกอย่างคือมันมากจริงครับตอนนี้เสมอแล้ว1-1ครับ